สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์ คนมีคู่นะคะ คนมีคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคู่กรณี ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำนายในครั้งนี้ใช้ไพ่ Tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งได้ทำการเปิดไพ่บางส่วนไปแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือเราจะไปเปิดสดนะคะ ระหว่างคลิปกันเลยนะ แจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายทั่วไปไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆชาวกุมภ์นะคะ แม่หมอจะมาดูพลังงานภาพรวมนะคะ ในส่วนของไพ่ Oracle กันนะคะว่ามีไพ่อะไรบ้างนะคะ Oracle นะคะ ใบแรกค่ะ สื่อถึงเอาใบนี้ก่อนเนาะ root ราก รากของอะไรอะ รากของสาเหตุของทุกอย่างนะคะ <laughs> สาเหตุของความรักทุกอย่าง มันจะเป็นช่วงเดือนค่ะที่ตัวคุณนั้นจะมองลงไปที่สาเหตุของปัญหา สาเหตุของเหตุการณ์นั้นๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณ จะมีการลงรายละเอียดว่างั้นเถอะนะคะ ทีนี้มีไพ่ใบนี้ค่ะ Square Semi Square นะคะ แล้วก็ Conquest นะคะ เป็นมุม tension นะคะ มุมสามสิบห้า องศา มุม เก้าสิบ องศา มุม หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาของดาวที่ทำมุมถึงกัน ซึ่งเป็นมุมที่แปลว่า เอ่อ tension ก็คือความตึงเครียดเนาะ อะ ถ้าอ่านตามตรงแปลตามตัวนะคะ ก็คือความตึงเครียดนะคะ คือมุมที่สื่อถึงความพยายามอะค่ะ เอ่อ นะคะ มันเป็นมุมที่ต้องใช้ความพยายามอะนะคะ มันไม่ได้มาง่ายๆนะคะ เป็นมุมที่อาจจะเหมือนเราพูดกันคนละภาษา พูดภาษาเดียวกันแต่ตีความหมายกันคนละแบบ เข้าใจคนละความรู้สึกประมาณนี้นะคะ มีพลังงานของ career ค่ะ เรื่องของอาชีพหน้าที่การงานนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์คนมีคู่นะคะ จะให้ความสำคัญนะคะ หรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้ได้ด้วยนะคะ friendship ค่ะ เรื่องของเพื่อน เรื่องของสังคมนะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูนะคะ ตอนนี้ยังคงโคจรเป็นเทวีโชคนะคะ ในเรือนสหชาเพื่อนฝูงสังคมของคุณได้มาตรฐานเทวีโชคเนาะ ค่ะ เอ่อ แล้วก็ยังมีดาวพฤหัสบดีค่ะ กุมคู่กับดาวพฤหัสบดีด้วยได้ราชาโชคนะคะ คือเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะของคุณนะคะ ก็ยังเป็นช่วงที่ตัวของคุณนั้นมีความโดดเด่นนะคะ ในกลุ่มสังคมที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยนั่นเอง บางคนอาจจะ เอ่อ มีเขาเรียกอะไรอะไปเจอนะคะ มีความสัมพันธ์แบบจากกลุ่มเพื่อนนะคะ ไปเจอคนรักคนชอบนะคะ จากกลุ่มเพื่อนของเราก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน เออถามว่าแล้วมันเป็นมันเป็นมุมที่สื่อถึงเพื่อนได้อย่างไร มันเป็นเรื่องของ connection ได้ด้วยเนาะ เพราะพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ก็เป็นเรื่องของ connection ค่ะที่มาอยู่ในเรือนสังคมเนาะ แสดงว่า เออทีนี้เดือนนี้ค่ะ ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์เนี่ย ดาวอาทิตย์คือดาวคู่ครองคนรักของคุณนะคะทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาถึงกัน อาทิตย์เป็นมิตรกับครูได้โชคใหญ่นะคะ แสดงว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะที่ตัวของคุณนั้นก็มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะนะคะ กับคนรักคู่ครองแม่หมอมองแบบนี้นะคะ ที่เรามาดูกันค่ะว่าไพ่พลังงานประจำตัวของคุณคือไพ่อะไรคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงเนี่ยแหละค่ะ เรือนที่สามเนาะ เป็นการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะ ทีนี้คู่ครองของคุณเนี่ยนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์เนาะ โคจรเข้าบ้านของตัวเองได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ กุมคู่กับดาวพระพุธ พระพุธเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ แสดงว่า เราอาจจะมีการ เดินทางไกลหรือทำกิจกรรมร่วมกันกับคนรักคู่ครองได้ด้วยนะนะคะ ทีนี้มาดูกัน เดือนนี้ค่ะ กันยายน มีพลังงานของเจ็ดดาบ Queen of Pentacles หนึ่งเหรียญ แล้วก็อัศวินถือถ้วย ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย แม่หมอมองนะว่า พลังงานน่ะเป็นพลังงานที่มีความเข้าใจและเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนไหนที่ เอ่อ คุยกันคบกันมานานนะคะ เป็นแฟนกันนะคะ มีสถานะและนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดความเข้าใจกันอะไรบางอย่างเนาะนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบด้วยอ่ะ อาจจะมีใครสักคนเนี่ยแอบทำอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะ ทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ สมมุติถ้า สมมุติว่ามันมีการเดินทางไกลเนาะนะคะ มีการเดินทางไกลหรือ เหมือนกับ พลังงานของคนรักคู่ครองของคุณค่ะ ในช่วงที่ สิบแปด กันยายนเนี่ย เขาจะโคจรนะคะ เข้าสู่เรือนมรณะนะคะ เรือนเนี้ยมันชิ่งที่สองเขามันคือเรือนของการหาลาภผลอะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาค่ะที่ เอ่อ ดาวอังคารด้วยเนาะ ดาวอังคารเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนสหัสชะเนี่ยเข้าสู่เรือนมรณะนะคะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะคะ เข้าสู่เรือนมรณะ แม่หมอมองว่า เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์อะพอพอกลางเรือนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีความห่างไกลกันกับคนรักคู่ครองอยู่เหมือนกันนะนะคะ ขอขยายเจ็ดดาบหน่อยค่ะ Magician เขาอาจจะไปเรียนไปเรียนต่อไปเรียนเพิ่มนะคะ หรือว่ากำลังลงเรียนคอร์สสั้นๆ เพื่อการหาเงินอะไรบางอย่าง แต่ว่าถ้ามันห่างกันนะแม่หมอมองนะว่ายังมีการเกื้อกูล support ซึ่งกันและกันอยู่ ดาวประจำตัวของคุณนะคะ คือราหูเนาะ ทีนี้ในในณตอนนี้ค่ะมีดาวเสาร์ทับลัคคุณอยู่ถูกไหม ซึ่งเขาพักองศานะ เสาร์เนี่ยเขาได้อุดมนระเกณฑ์จรนะคะ รวมถึงพฤหัสแล้วก็ดาวพุธด้วย เดือนนี้แม่หมอดูดูดาวให้นะคะ ก็คือดาวสามดวงนี้ยังคงให้เกณฑ์พิเศษอุดมนระเกณฑ์จรนะคะ ซึ่งเป็นมุมเกณฑ์ที่ดีมาก เสาร์กับพุธคือคู่สมพลและเล็งไปยังลัคนาคุณนะคะ คือเขาอยู่กับคุณ พุธก็อยู่กับเรือนปัตตานีนะคะ พุธเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ปุตตะการทำกิจกรรม เพราะฉะนั้นแม่หมอก็เลยมองว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันมีความเข้าใจกันนะคะ แต่ช่วงกลางเดือนเนี่ยอาจจะไม่ค่อย อาจจะอาจจะห่างกันนะคะ คนรักอาจจะเดินทางไกลก็ได้นะคะ ทีนี้เหมือนแบบเดินทางไปหาเงินนะคะ <laughs> ทำธุรกิจอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ ในส่วนพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างมาดูกันซิ มีพลังงานของ Emperor นะคะ พลังงานของ Wheel Princess of Chalices Two of Wands and Two of Pentacles นะคะ ก็เป็นคนอาทิตย์เป็นเกษตรนะคะ ก็มีความมั่นใจตัวเองเป็นตอนนี้เป็นมีความแบบ มีความ proud มีความภูมิใจในตัวเองไพ่จักรพรรดิขึ้น แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาอะ เขามีความมั่นใจตัวเองอะนะคะเออคืออาทิตย์เป็นเกษตรอะเป็นเป็นบ้านอาทิตย์เข้าบ้านของตัวเอง และเล็งมายังลัคนาคุณน่ะนะคะ แต่ในแง่ของความแบบในความสัมพันธ์เรามองว่าอาจจะมีความร้อนๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างอยู่ในมุมที่ส่งกำลังถึงกันและเข้มแข็งด้วยกันทั้งคู่ พอเข้มแข็งด้วยกันทั้งคู่เนี่ยดาวที่บ่งบอกถึง tension น่ะมันจะตามมา tension คืออย่างที่บอกว่า tension มันคือความตึงเครียดใช่ไหมคะอ่ามันคือความเครียดมันคือความตึงเครียดมันเป็นมุมที่ต้องใช้ความพยายาม มุมที่เป็นมุม เอ่อ tension ของคุณเดือนนี้นะคะก็จะเป็นมุมของดาวพระพุธเออไม่ใช่ค่ะมุมของดาวยูเรนัสจรนะคะในเรือนที่สี่นะเรือนที่เจ็ดนะคะ เรือนที่สิบอ่าคือเขาจะทำมุมฉากกันเนาะอ่าในในมุมในเรือนสี่จะมีดาวยูเรนัสมีที่เจ็ดเนี่ยมีอาทิตย์พุธนะคะแล้วก็เรือนที่สิบก็คือดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเนี่ยไปตกเรือนมรณะทั้งเรือนเลยเป็นมหาจักรอย่างที่บอกอ่ะมันคือถามว่าในมุมของความสัมพันธ์อ่ะมันมีมุมที่เข้าใจและ support แต่ในมุมของความรู้สึกอ่ะมันยังเป็นมุมที่คุณอ่ะอาจจะมีความตึงเครียดในเรื่องของบ้านช่องพันธุบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือญาติฝั่งคุณแม่เรื่องของปัตตานีคู่ครองคนรักนะคะเรื่องของการทำกิจกรรมการลงทุนทำอะไรใหม่ๆเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานมุมนี้มันเป็นมุมที่คุณน่ะดาวมันทำมุมถึงกัน มันเป็นมุมที่คุณจะต้องใช้ความพยายามนะคะคือบางครั้ง เราอาจจะต้องดำเนินธุรกิจหรือดำเนินกิจกรรมถ้าคุณทำในในแง่ของเอ่อสิ่งที่มันไม่ได้ผิดกฎหมายอ่ามันเป็นงานคือดาวการงานเข้าเรือมรณะงานทางไกลงานต่างประเทศการเปลี่ยนงานนะคะอันนี้มันโอเคแต่ถ้าไปหยิบอะไรงานเทาๆอะไรพวกนี้นะคะอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดความคิดมากแล้วก็ปัญหาตามมาได้เนาะ คนรักของคุณเนี่ยมองเรื่องของความสัมพันธ์นะคะว่าตัวเขาเนี่ย คืออย่างที่บอกว่าพออาทิตย์เป็นเกษตรมันมีความร้อนใช่ไหมตัวเขาอาจจะใจร้อนได้นะคะช่วงนี้แล้วก็อาจจะดูดื้อๆได้เนาะอ่าซึ่ง ในในเรื่องของความรู้สึกอะ่ะมันมันเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ย Wheel of Fortune เนี่ย คือเขาก็ยังมองว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ดีมากๆเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะคะหมุนเวียนมาให้เรามาเจอกันนะคะมีความผูกพันกัน Princess of Chalices เหมือนตอนนี้เขาก็อาจจะไม่ค่อยสื่อสารความรู้สึกที่แท้จริงหรือแบบบางทีอาจจะแสดงออกแบบตรงข้ามกับความรู้สึก เวลาคุยกันน่ะถามว่าคุยกันและ support อ่ะเข้าใจกันไหมเข้าใจกันนะ แต่มันเหมือน มันเหมือน คุยกันดีๆสักพักก็หัวร้อนใส่กันแล้วหนึ่งอะไรประมาณไม่หวังรู้สึกแบบนั้นนะ เพราะว่าอาทิตย์กับราหูเนาะคุณคือดาวประจำตัวคุณคือราหูนะคะเขาคืออาทิตย์อาทิตย์กับราหูอ่ะมันทำให้ มันทำให้มันเกิดความคุกรุ่นได้อยู่เหมือนกัน คือเหมือนจะดีเยียวยาวสุดท้ายมันก็จะมีความหัวร้อนใส่กันนิดนึงนะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังมองก็ยังมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ มีไพ่สองไม้ มีไพ่สองเหรียญสองไม้บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน แต่ ก็ยัง เรามองว่าต่อให้ทะเลาะกันนะคะ ก็ยังปรับความเข้าใจกันอยู่ เพราะอะไรอะ่ะ เพราะว่าตัวเขานั้นอยากปกป้องคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความแบบมีความรักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอขยายหน่อย Magician คือเขาก็จะพยายามทำทุกทางนะคะ เพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้อง อาจจะต้องแบบ อย่าคิดเยอะนะคะเนาะ อย่าเครียดนะคะ คือเขาอะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะค่อนข้าง คิดมากหรือว่าเครียดได้เหมือนกันนะคะ กับเรื่องของการเงินนะ เพราะว่าเพราะเพราะว่าเราอ่านชิ่งสองเนี่ยดาวอังคารอยู่ในเรือนที่สองของเขา มันคือเรือนการเงินน่ะ คือเหมือนกับเป็นช่วงเดือนที่เขาอ่ะจะโฟกัสกับเรื่องของเงินทองมากขึ้น และไพ่เหรียญก็มาเยอะนะคะ แสดงว่าสำหรับคนที่แต่งงานกันแล้ว คนที่เป็นแฟนกันแล้ว หรือว่าใช้เงินร่วมกันเนี่ยแม่หมอมองว่าเป็นช่วงเดือนที่เขาจะมีความกล้าแข็งขยันในการหาเงินนะคะ ในการหาเงินน่ะ ในการต่อสู้ในการหาเงินนะคะ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อครอบครัว แต่สำหรับใครที่เป็นคนคุยกัน เขาก็จะให้ความสำคัญกับชื่อเสียงความสำเร็จของเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เราเนาะคืออาจจะขยันค่ะในการก่อร่างสร้างตัวประมาณนั้น แล้วก็บางครั้งเขาอาจจะมีความหงุดหงิดได้ง่ายนิดนึง จากความตึงเครียดนะคะ ของดาวที่ทำมุมเรื่องงานเรื่องนี่แหละค่ะนะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ประมาณนี้ค่ะอ่ะทีนี้แต่เรื่องของความรู้สึกไพ่ Wheel of Fortune มาก็ต้องบอกว่าเขามีความรู้สึกดีต่อคุณอยู่นะคะเนาะเป็นมุมที่เอื้อกันค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะพลังงานในฝั่งของคุณล่ะคะ คุณรู้สึกยังไง มีพลังงานของสี่ไม้เท้า สามไม้เท้า Tower ความสัมพันธ์เนี้ยคุณมองว่ามันมั่นคงนะ บางคู่เคยแต่บางคู่คือแต่งงานกันแล้วอะหรือบางคู่กำลัง plan ที่จะแต่งงานกันน่ะนะคะ แม้ว่ามันอาจจะแบบเนี่ย คือแม่หมอจะพูดว่าสามวันดีสี่วันไข้ก็ได้นะนะคะ เออแม่คือแม่หมออยากพูดแบบนี้ว่า เพราะว่ามันมีไพ่ Tower มา แต่มันมีไพ่ของความมั่นคงมานะคะ เออ คือบางครั้งบางคราวน่ะ เฮ้ย คุยกันอยู่ดีสักพักระเบิดบุ้ม แต่ก็กลับมาคุยกันอยู่ดีนะคะ เออ หรือหากคนไหนที่เป็นคนคุยกันน่ะ คุณน่ะเริ่มรู้สึกดีๆนะคะ แต่ว่าตัวของคุณเนี่ยก็ยังมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรบางอย่างค่ะ ที่มันยังคาราคาซังอยู่ ความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรบางอย่างค่ะ ที่ต้องปรับจูน ที่ต้องเรียนรู้ ที่จะต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้ ใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันอยู่ ไพ่ Chariot แต่ตัวของคุณน่ะนะคะ ก็ยังคงที่จะมุ่งมั่น ที่จะพยายาม ที่จะฝ่าด่านบททดสอบของความสัมพันธ์นี้ ไพ่ Hanged Man น่ะ คือบางครั้งบางคราวคุยบ้างไม่คุยบ้างนึกออกไหม Tower นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รากฐานไม่แข็งแรง คุยบ้างไม่คุยบ้าง แต่มันก็ไม่ไปไหนอ่ะ แล้วตัวของคุณน่ะ ก็ยังอยากที่จะพยายามไปต่อ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณเห็นว่า เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นมุมที่ดาวมันเอื้อกันนะคะ มันเป็นมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ตัวเขาเนี่ย support ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน เขาอาจจะคือคนที่ตรงสเปคคุณ แม่หมอรู้สึกแบบนั้น ขอขยาย Tower หน่อยค่ะ บางครั้งบางคราวมันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกอะที่คุณอะอยากคุยแต่เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณก็ได้นะคะ หรือว่าคือคุยบ้างไม่คุยบ้างนึกออกไหม เป็น feel อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์อ่ะ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มั่นคงสำหรับคนที่เป็นคนคุยกันนะคะ อืม เหมือนมันแบบบางคนอาจจะมามาหายหายเนาะ Tower คุยบ้างไม่คุยบ้างแต่ว่าก็ไม่ไปไหนเห็นไหมเป็น Hanged Man และเป็น Chariot คุณก็ยังคงอยากพยายามนะคะ เออ ไม่หมอวันนี้ บางความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะยังคาราคาซังอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเป็นรักทางไกลเนาะนะคะ เป็นรักทางไกล ถ้าเป็นเช่นนั้นน่ะ คุณน่ะก็อยากหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะได้เจอกัน อยากเดินทางมาเจอกันนะคะ เพราะว่า Chariot คือการเดินทางไกล คือการเดินทางให้ด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ข้อความที่เขาอยากบอกคุณคืออะไรคะหากคู่ไหนที่เป็นคนคุยนะคะ มันอาจจะมีเรื่องของในลักษณะของ สองสาม คนในความสัมพันธ์เนาะ อ๋อ ก็ได้นะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันยังขึ้นขึ้นลงลงนะคะ สามไม้ แต่มันก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ดาวปุตตะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ได้ตำแหน่งอุดมนรเกณฑ์จรเนี่ย และเล็งมายังลัคนาคุณไง ประเด็นนะคะ คือดาวพระพุธ เป็นตำแหน่งใหญ่ด้วยเนาะนะคะ เป็นราชาโชคอุจจาวิราชนะคะ แล้วก็มหาจักร เล็งไปที่ดาวเสาร์ที่ทับลักษณ์คุณ ซึ่งเป็นคู่สมพลไง เราเลยมองว่า เฮ้ย ตัวคุณมีเสน่ห์นะ เพื่อนๆชาวกุมภ์นะคะ ตัวคุณน่ะยังมีเสน่ห์อยู่อะนะคะ อาจจะฮอตเกินไปก็ได้นะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะอืม มาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณหน่อยค่ะ มีพลังงานของอัศวินถือไม้ค่ะ มีหนึ่งเหรียญ มี Temperance มีสี่ดาบ แล้วก็มีแปดไม้ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรบางอย่างเนาะ หนึ่งเหรียญ บางคนอาจจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มกลุ่มเดียวกันนะ แล้วก็เป็น partner กันมาก่อนนะ แล้วก็ได้ลงทุนอะไรทำอะไรร่วมกัน ซึ่งมันทำให้เราอะได้ใกล้ชิดกันแล้วเราได้พัฒนาเนาะ สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นเพื่อน ไม่ได้แบบเป็น partner ทำธุรกิจร่วมกันนะ คุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีการเอ่อเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีการ support ช่วยเหลือกันและกันเนาะหนึ่งเหรียญ มันคือมันมีค่าต่อใจของเขานะ บางครั้งอาจจะเหนื่อยนะ บางครั้งอาจจะเหนื่อย ไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ชีวิตเขากำลังมุ่งมั่นไปกับการหาเงินเนาะ หาลาภผลความสำเร็จนะคะ คือตอนนี้ดาวลาภะก็ทับตัวเขาด้วยเนาะ แต่เขาก็มีดาวเสาร์อะค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนอริเล็งเขาด้วย แสดงว่าตัวเขาเนี่ยตัวเขาน่ะโดดเด่นดีขึ้น แต่ตัวเขาก็เกิดความเครียด ขอขยายสี่ดาวไหมคะ คืออะไร ในความสัมพันธ์นี้มีไพ่สามไม้เท้า สิ่งที่ทำให้เขาเหนื่อยคือความห่างไกล หรืออาจจะเป็นเรื่องของตัวเลือกได้นะคะ สำหรับคนที่เป็นคนคุยกันที่ยังไม่ได้ตัดสินใจมีสถานะ เป็นเรื่องที่เขาเหนื่อย เพราะว่ามันยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนั่นเอง สำหรับคนที่แต่งงานแล้วตัวเขาอะมองว่า คือตัวเขาอะก็จะมองว่าความสัมพันธ์นี้ต่อให้มันเหนื่อยหรือยากลำบากขนาดไหน ตัวเขาก็พร้อมที่จะปรับ ปรับตัวเข้าหาคุณ มีไพ่แปดไม้ คือการพูด คือการคุย คือการสื่อสารนะคะ คือในช่วงนี้มันยังเป็นช่วงที่ดาวพระพุธเนี่ย เดือนนี้กันยายนอ่ะ เดิน เดินปกติแล้ว ซึ่งมันเป็นการสื่อสาร และได้ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ แสดงว่าเขาเนี่ยอยากคุยด้วย อยากปรับความเข้าใจ ก่อนหน้านี้ดาวพุธถอยหลัง อาจจะเกิดการเข้าใจผิดในเรื่องของการสื่อสารนะคะ แต่ตอนนี้ไพ่แปดไม้คือการสื่อสารอยากคุยด้วยนะคะ อยากคุยด้วย เหนื่อยแค่ไหนฉันก็จะคุยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานดาวคำจะเป็นเช่นไรสี่ดาบ เดือนนี้ชาวกุมภ์นะคะ อาจจะ อาจจะยังเหนื่อยๆอยู่เหมือนกันเนาะ อืม คือดาวเจ้าเรือน ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยเข้าเรือนมรณะเป็นมหาจักรอะ บางทีอะสื่อสารไปเนาะ คือสหัชชะแปลว่า communication ได้ด้วยนะคะ นอกจากเพื่อนเนาะ กลุ่มสังคมอะ พอเข้าเรือนแปดอะ มันหมายถึงการ มันติดติดขัดขัดนะคะ เนาะ ติดติดขัดขัด คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ ทีนี้เรื่องของความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความอึดอัดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่ มันก็ยังเห็นทิศทาง ของการปรับความเข้าใจกันไพ่หกถ้วยมานะคะ ดาวศุกร์นะคะยังถอยหลังเข้าไปยังเรือนอริด้วย ศุกร์เนี่ยคือดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นราชาโชคในเรือนอริ แสดงว่าคุณอาจจะมีการกลับไป แก้ไขปรับปรุงเรื่องเก่าๆ เรื่องของบ้าน เรื่องของ เอ่อชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ เรื่องของคุณพ่อหรือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เอ่ออาจจะ เป็นเรื่องที่ทำให้คุณต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา นะคะ และมุมเนี่ยมันเป็นมุมสัก เก้าสิบ องศาถึงตนุรักคุณนะคะ ในเรือนการสื่อสารการพูดคุย ที่คุณจะต้องใช้ดาวพฤหัสนะคะ ให้ คือจะต้องใช้คุณงามความดีของดาวพฤหัสในการเจรจา พฤหัสคือสติ คือสติปัญญา คือความรู้ คือความคิดนะคะ พฤหัสคือ ดาวที่บ่งบอกถึงการใช้ wisdom อะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรเก่าๆนะก็จะมีกลับมาให้คุณแก้ไขเหมือนกัน ในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ พอ ช่วง หลัง สิบแปด กันยายนที่ดาวอาทิตย์ยกเข้าเรือนมรณะนะคะ คือคนรักอยู่ไกลค่ะ แต่เขาทำมุม เอ่อ เขาทำมุมโยกถึงดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ แม่หมอก็เลยมองว่า มันเป็นช่วง มันเป็นช่วงเดือนที่ เอ่อ ตัวของคุณนะคะ คุณอาจจะได้หยิบอะไรเก่าๆ หรือได้คุย หรือได้เคลียร์ปัญหาอะไรเก่าๆเนาะนะคะ สาเหตุของปัญหา ปัญหาเก่าๆกับคนรักนะคะ <laughs> เออ คือ เอาที่แน่ๆมันอาจจะมี มันจะมีการปรับความเข้าใจกันค่ะนะคะ แต่เรื่องอื่นๆที่ ที่ ที่รายล้อมมานะคะ รอบตัวของชาวกุมเดือนนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวัง แล้วก็ใช้ความใจเย็น ใช้ wisdom ของพฤหัสนะคะ ที่แม้ว่าจะพักอะ แสดงว่ามันเป็นการทบทวน พฤหัส เอ่อ wisdom เท่ากับทบทวน ทบทวน ให้เราคิดไตร่ตรองดีๆก่อนตัดสินใจทำอะไร ใช้เสน่ห์ของคุณนะคะ ที่เป็นเทวีโชคในเรื่องของการสื่อสาร ค่อยๆคุย ค่อยๆคิดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะมี มีคนเก่าๆกลับมาได้ <laughs> หรือก็อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราอะได้หยิบยกขึ้นมาคุยนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ ขอขยายสี่ดาบหน่อย น้อยๆอยู่เหมือนกันเนาะ คือเดือนนี้ค่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยก็ยังคง พักองศาด้วยนะคะเนาะ พฤหัสคือการเงินนะคะ แล้วก็ลาภะของคุณเนี่ย ก็ เงินอาจจะล่าช้าคุยนะคะ อาจจะมีการคุย อาจจะมีการกังวล อยากจะมีความกังวลใจเรื่องของการเงินด้วยนะคะเนาะ เงินหรือลาภผลที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะล่าช้านะคะ ประมาณนั้น อาจจะต้องคุยหลายๆครั้งนะคะ เพราะเขาไปพักในเรือนสหชาติคือการสื่อสาร ทีนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ก็ค่อยๆคุยกันนะคะเนาะ ยังเป็นมุมที่สนับสนุนเกื้อกูลกันอยู่ แต่อาจจะห่างๆกันบ้างในเดือนนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจไม่เหมาะต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อกันนะคะ <laughs> ก็มีช่อง TikTok ค่ะ ของแม่หมอนะคะ ชื่อช่อง Wishing Star Astro นะคะ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยนะคะ เอ่อ ในเร็วๆนี้ค่ะจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ หนึ่ง เปิดไพ่ฟรี หนึ่งคำถาม หนึ่งคนนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ